ไปแล้วครับพี่น้อง หมุนป่าหมุนดงไปแล้ว ป่าบักพริกป่าบักเขือป่าบักนาวหลังบ้านอาจารย์ใหญ่น่ะย่าน สินำว่ามันสิไปหยัง โอ้ย ลงหนองปลาอาจารย์ใหญ่แล้วบัดนี้ สินำไปเบิ่งเพิ่นเลี้ยงอิหยังไว้แหน่ เศรษฐกิจพอเพียงอาจารย์ใหญ่น่ะย่าน บ่ว่าปลาว่ากบเพิ่นเลี้ยงโอ้ยปลูกผักกะแยงไว้พร้อม บ่อึดบ่อยากนี่แหละเขาว่า โอ้กบนะ เลี้ยงกบตัวนี้ นี่บ่ฟาร์มนี่บ่พ่อใหญ่ปิ่นมา เกี่ยเอา
กบ เห็นกบเห็นปลา
นี่ปลากระโหที่นี่
อืม
หลังบ้าน โอ้ย พูดอะ
นี่ค่ะ
ปลา อืม เพิ่นใส่ทุ่นขึ้นให้มันลอยขึ้นน้ำ โอ้ยพูนเดี๋ยวไปมันเป็นภูเขา บ้านอยู่ในป่าในดงอุดมสมบูรณ์อีหลี พูดนะป่า เฮ็ดเป็นกระสังเลี้ยงไว้ยามนั้นก็ปล่อยลงนี่ โอ้ยหลายแฮง ลงเอาสายบัวมาตำยักยามเว้น
อืมปลาดุก
นี่ฟาร์มปลาดุกติ กระชังปลาดุก เออ อันนี้เป็นปลาปามเพิ่นโอ้ย ข้างในเพิ่นสิเฮ็ดรีสอร์ทไว้บ่ปลาปามมันใหญ่ ไปใส่น้อยยักใส่บัดนี้ เอา พุ่น มาแล้วพี่น้อง โอ้ยมาแต่ไสเนาะ มาไสทิศ
มาจะไปหาชิงสามาป่นแล้ว
หายิงสร้างมาปน <laughs> โอ้ยหามเว้ย <laughs> โอ้ พูดล่ะ ขึ้นภูบนว่ายิงสร้าง
แล้ว
เออแล้ว โอ้ยเงืดหลายพี่น้อง นี่รอบหลังบ้านเพิ่น ปลูกพริกปลูกผักไว้เต็ม บักฮุงบักหอยเลี้ยง ไว้ถ้ากิน พืชผักสมุนไพรเต็ม บ้านอาจารย์ใหญ่ โอ้ หายไปใส่อีกบุ เออแวบไปแวบมาบักนี่แม่ เบิ่งรอบบ้านอาจารย์ใหญ่นะญานก่อน เอา มาใส่อีกก็วิบไปวิบมานี่
อากาศกันนี่นั่งเตะปากคนเด่นกันนะ
<laughs> อากาศยังก่ออากาศแบบนี้ ยังหาเตะปากคนเล่นกันนะ
อากาศแบบ อากาศแบบนี้นั่งเตะปากคนเด่นกันนะ
<laughs> โอ้อย่าไปเว้าซุ่มซี่ซุ่มมาเด้อปากมึงมุนก่อนเด้อ เรื่องแยก
มาม่า
แยกกันไม่
ห้องห้องของพ่อบ้านหลังนี้นะน่าอยู่มากเลยมีสามห้องนอนมีแปดห้องน้ำ
โอ้เป็นตะขี่ดูแต่
อันนี้ห้องห้องรับ ห้องสวยมากเลยบ้านพ่อ เดี๋ยวจะพามาดูบ้าน
นี่บอกหน้าของไส้เรามันเสียนี่เรียกว่าสิได้ฟัง
พ่อนะคะ ห้องน้ำ นี่ห้องครัวคุณแม่มีสองที่
นี่มองกินกัน
คุณแม่บอกว่าไม่ได้แต่งหน้า ไม่ได้แต่งตัวแม่ไม่พาดูฉัน แม่จ๋าเปิดประตู
ห้องนอนลูกชาย
ห้องนอนลูกชาย
ห้องนอนลูกชายลูกชายไม่อยู่ไปโรงเรียน
นี่ ในห้องลูกชายแล้วห้องคุณแม่อยู่ตรง ฝั่งนู้น มันเรามาดูบ้าน
นี่ห้องคุณแม่ ไม่ได้เก็บ
ห้องกว้างมาก
ไม่ได้เก็บเลยของเก็บเข้าบ้านเมื่อวานนี้ฝั่งนี้ห้องน้ำ
ห้องกว้างมากเลย โอ้ห้องน้ำสวย ห้องน้ำสวยมากสวยมากอือหือห้องใหญ่มากเลย ไปดูห้องห้องคนโสดมาเนี่ย ห้องป้าป่า
ห้องดูทีวี นี่ฝั่งนี้ดูทีวี
เห็นป้าป่านั่งอยู่เนาะ